หุ้นน้องใหม่ ATLAS มีการเปิดตัวในอาณาจักรหุ้นไทย แต่ก็ต้องรับผลกระทบจากการตกราคาจอง ซึ่งลดลงถึง สิบห้าจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ จากราคา ไอ พี โอ ที่ สามจุดศูนย์ศูนย์ บาทต่อหุ้น การเปิดตัวหุ้น ไอ พี โอ ของ ATLAS การเติบโตที่มีข้อคิดเห็น วันนี้ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หุ้นน้องใหม่ ATLAS หรือบริษัท ATLAS Energy จำกัด มหาชน ได้เปิดซื้อขายในตลาดหุ้นไทย ด้วยราคาที่ต่ำกว่าราคาจอง ซึ่งเป็นราคาเปิดตัวที่ สองจุดห้าสี่ บาทต่อหุ้น ลดลงจากราคา ไอ พี โอ ที่ สามจุดศูนย์ศูนย์ บาทต่อหุ้น แต่นี่เป็นเรื่องที่มีข้อคิดเห็นทำไมหุ้นน้องใหม่จะตกราคาจอง และมันจะมีผลกระทบต่อบริษัทอย่างไร มาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้หุ้น ATLAS ตกราคาจอง ATLAS เป็นบริษัทย่อยของบริษัท พี ที จี เอ็น เอ จำกัด มหาชน หรือ พี ที จี ซึ่งเป็นบริษัทใหญ่ในการจำหน่ายก๊าซปิโตรเลียมเหลว แอล พี จี ในประเทศไทย มีสถานีบริการมากกว่า หกร้อย แห่ง และมีลูกค้าที่มากมายใน สาม กลุ่มหลักคือภาคขนส่งภาคครัวเรือน และภาคอุตสาหกรรม บริษัทยังมีรายได้เสริมจากการให้บริการพื้นที่โฆษณาบนรถแท็กซี่ ซึ่งเป็นช่องทางในการสร้างมูลค่าเพิ่มจากธุรกิจที่มีอยู่แล้ว ATLAS กำลังมีแผนในการนำเงินเข้ามาใช้ในการขยายธุรกิจ ซึ่งมีแผนการลงทุนเชิงต่อเนื่อง เช่น การลงทุนเพื่อเพิ่มสถานีบริการก๊าซ แอล พี จี และการลงทุนในโครงการที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจจำหน่ายก๊าซ แอล พี จี เพื่อรองรับการเติบโตของธุรกิจ การขยายเครือข่ายนี้คาดว่าจะช่วยให้บริษัทเติบโตในอนาคต ทั้งในการเพิ่มรายได้ และลดต้นทุนค่าใช้จ่ายคาดกำไรปกติปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเติบโต หกเปอร์เซ็นต์ วาย โอ วาย จากการเติบโตของธุรกิจ แอล พี จี ในภาคขนส่ง และภาคครัวเรือน สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คาดว่ากำไรปกติจะเติบโตไปยัง สามร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาท หรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ วาย โอ วาย จากการเติบโตของธุรกิจ แอล พี จี และธุรกิจโฆษณา ซึ่งคาดว่าจะมีการลดสัดส่วน เอส จี เอ Sale ลงต่อ หลังจากการเปิดโรงบรรจุก๊าซ แอล พี จี เพิ่มเติมในปีนี้ เราได้ประเมินราคาเหมาะสมของ ATLAS ด้วยวิธี Multiple ด้วยอัตราส่วน PER จากการประมาณการไรปกติปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ สามร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาท ซึ่งคาดว่าจะมี อี พี เอส ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ ศูนย์จุดสองเจ็ด บาทต่อหุ้น จากจำนวนหุ้นหลัง ไอ พี โอ ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบแปดจุดสี่ ล้านหุ้น เราใช้ PER ที่ สิบสี่จุดสาม เท่าเป็นค่าเฉลี่ย PER สองพันยี่สิบหก ของบริษัทจัดจำหน่ายก๊าซ แอล พี จี และมีธุรกิจบริหารจัดการสถานีบริการน้ำมันรวมถึงบริษัทที่ประกอบธุรกิจโฆษณาในไทย ส่งผลให้ได้ราคาเหมาะสมณสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ สามจุดแปดศูนย์ บาทต่อหุ้น นายสรวิทย์ไกรฤกษ์รองผู้จัดการสายงานผู้ออกหลักทรัพย์ และสายงานการตลาดตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ได้เปิดเผยว่าตลาดหลักทรัพย์ยินดีต้อนรับ ATLAS เข้าจดทะเบียนและเริ่มซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ ในกลุ่มทรัพยากรหมวดธุรกิจพลังงานและสาธารณูปโภค โดยใช้ชื่อย่อในการซื้อขายหลักทรัพย์ว่า ATLAS ATLAS เป็นบริษัทแกนนำในกลุ่ม พี ที จี ที่มีธุรกิจหลักในการจำหน่ายก๊าซ LPG ให้ผู้บริโภคและผู้ประกอบการใน สาม ภาคหลักคือภาคครัวเรือนภาคขนส่ง และภาคอุตสาหกรรมภายใต้แบรนด์ พี ที ของกลุ่ม พี ที จี ซึ่งได้รับการยอมรับจากผู้บริโภคมาอย่างยาวนาน บริษัทยังมีธุรกิจอื่นๆ เช่นการรับจ้างบริหารจัดการส่วนจำหน่ายน้ำมันในสถานีบริการและการให้บริการสื่อโฆษณาบนรถแท็กซี่ ซึ่งในภาคขนส่ง ATLAS มีส่วนแบ่งการตลาดเป็นอันดับหนึ่ง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นผลจากโครงการแท็กซี่เทสและโครงการอื่นๆ ที่มุ่งเน้นสนับสนุนให้ผู้ใช้รถยนต์เปลี่ยนมาใช้พลังงานจากก๊าซ LPG ATLAS มีกลยุทธ์ในการเติบโตด้วยการขยายสถานีบริการก๊าซร้านจำหน่ายก๊าซหุงต้ม และโรงบรรจุก๊าซหุงต้มที่เป็นของบริษัทเองเพื่อควบคุมคุณภาพ การดำเนินงานและมาตรฐานการให้บริการที่ดี ปัจจุบันในภาคครัวเรือน ATLAS มีร้านจำหน่ายก๊าซหุงต้มมากกว่า สี่ร้อย แห่ง และถือเป็นเจ้าแรก และเจ้าเดียว ในประเทศไทย ที่ผลิตถังอลูมิเนียมขึ้นรูปไร้รอยต่อปลอดสนิม และปลอดภัยต่อผู้บริโภค นายสุวัชชัยพิทักษ์วงศาภรณ์ กรรมการผู้จัดการบริษัทมหาชนจำกัด ATLAS เอเนยี ได้เปิดเผยว่า ATLAS มีความมุ่งมั่น ที่จะขยายบริการให้รองรับความต้องการของผู้ใช้ที่เติบโตต่อเนื่องทุกภาคส่วนการระดมทุน และเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์จะช่วยให้ ATLAS สามารถขยายการลงทุน และพัฒนาธุรกิจค้าปลีกพลังงานเชิงสร้างสรรค์ได้ โดย ATLAS มีทุนจดทะเบียนชำระแล้ว หลัง ไอ พี โอ เจ็ดร้อยเก้าจุดสองหนึ่ง ล้านบาท มูลค่าที่ตราไว้หุ้นและ ศูนย์จุดห้าศูนย์ บาท เสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุนต่อประชาชนเป็นครั้งแรก จำนวนรวม สี่ร้อยสิบแปดจุดสี่สอง ล้านหุ้น โดยเสนอขายต่อบุคคล ตามดุลยพินิจ และนักลงทุนสถาบันของผู้จัดจำหน่ายหลักทรัพย์ผู้มีอุปการคุณของบริษัทและบริษัทย่อยบุคคล ที่มีความสัมพันธ์กับบริษัทและกรรมการผู้บริหารพนักงานของบริษัทและบริษัทย่อยระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในราคาหุ้นละ สาม บาท ราคาเสนอขายหุ้น ไอ พี โอ คิดเป็นอัตราส่วนราคาต่อกำไรสุทธิต่อหุ้น พี อี Ratio ที่ สิบห้าจุดแปดห้า เท่า ซึ่งคำนวณจากกำไรสุทธิ สี่ ไตรมาสล่าสุด ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หารด้วยจำนวนหุ้นสามัญที่ออกและชำระแล้วทั้งหมดของบริษัทภายหลังการเสนอขายหุ้นครั้งนี้ Fully Diluted คิดเป็นกำไรสุทธิต่อหุ้นเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า บาท บริษัทมีนโยบายการจ่ายเงินปันผลในอัตราไม่น้อย